ตอนนี้ก็มาถึงละสนามบินภูเก็ตใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่งมากี่ชั่วโมงชั่วโมงเท่าไหร่
หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเสียชั่วโมงครึ่งอะประมาณนั้น
อืม
ไม่ออกกำลังกายกันไม่มีแต่ช่างได้ไง
สาวๆ
อ่ะ
ไปเที่ยวด้วยกัน
ไปก่อนไปนั่งที่ทำงาน ใช่ จ้างฝรั่งที่ ตัดใจตัดใจซื้อแต่ช่างไปเลยหนู
จะพาไปจอมโจรไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยมอมยิง
วันนี้พาไปเที่ยวภูเก็ตก่อนค่ะ พาไปเที่ยวภูเก็ตก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวดำดำน้ำ
หมู่เกาะสุรินทร์ค่ะ
อ่า
ต้องถามไกด์หม่อมหญิงนี่แหละ
หมู่เกาะสุรินทร์รู้แค่นี้ที่เหลือไม่รู้เรื่อง
อ่ะ ถามเยอะไม่ได้ค่ะ บอกแล้วว่าไกด์คนนี้ถามเยอะไม่ได้
ถามไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเพี้ยนว่างั้น
ใช่เดี๋ยวเรียน
จำเยอะไม่ได้จำไม่ได้
เออ
คุณหลอกดาว
เวลาถามเยอะบอกอ่านเลยอ่านเลยที่แปะ
อ่านอ่าน
อ่านอ่าน
ไป
จะเป็น ไกด์บอกอ่านเอา
รอชมรอชม ตอนนี้ก็จะเดินไปขึ้นรถตู้
สีเหลืองไม่ได้เก็บไว้ก่อนลูก
แล้วเหมารถตู้ กี่วันเนี่ย
สี่วัน
สี่วันเลยเหรอ คิดถึงใครเปล่าเนี่ย
ไม่คิดถึงใครเลยค่ะ ไม่คิดถึงใครเลยค่ะ
ไม่คิดถึงลูกไม่คิดถึงผัวแล้ว
คิดถึงจะไปดำน้ำอย่างเดียว
อืม อืม
นั่นน่ะเขาก็เรียกว่า เครื่องจะออกใช่ไหมล่ะ
ไปไม่รู้ทำไงวะ ทิ้งเลย
ตอนนี้รอรถตู้ใช่ป่ะ
ไม่ต้องรอกำลังให้เขาเขาเรียกมาแหละ
อ๋อ
กำลังบอกเขา
กำลังมาว่างั้น
ว่าเราอยู่ประตูไหน
มาเที่ยวบ่อยไหม มาเที่ยวบ่อยไหม
อ๋อ ไม่บ่อย
เหรอ
มาครั้งที่สามกับพวกพี่เขา
ที่นี่พูดถึงที่นี่
ที่นี่ไม่เคยมามาครั้งแรกค่ะ
ใช่ไหมที่นี่เหรอ
เมียนอยู่ รอรถตู้ เดี๋ยวมีภาพอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูให้ชม อุ้ยฝนลอยแล้ว ฝนฝนลอยแล้วเนี่ยดูดิ ได้แล้ววันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคนเจ็ดคนกับคนถือกล้อง
จะแวะวัดก่อน ค่ะแล้วก็ไปกินข้าวเพราะว่า
มีแต่สาวสาวสาวเหลือน้อย
ตกฝนตก
แล้วว่าเราจะ
ลอยแล้วมาแล้ว อย่าเพิ่งไปกินข้าว ข้าว
ไป เดินเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ อืม ชื่อ ร้านกาแฟ
พี่จอมโจรดูสิ
นู่นของสวยๆงามๆก็มี
เจ๊ดู
อืม
ถูกใจแล้วรถข้างหน้าโอ้มีน้ำตก
อืมมีน้ำตกด้วย น้ำตกธรรมชาติ ร้านกาแฟอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ไง นี่จอมโจรอยู่นี่
ถ่าย
เขาทำสวยเนอะอยู่บนเขาด้วย อุ้ยมีไก่ มีไก่ด้วยกำลังนอนสบายเลยนะ หืมไอ้แก่ สบายเลยนะ อืมอืมอืม
ไม่เข้าฟังภาษาไทย
กำลัง
เรื่องกำลังเที่ยวกับ
ใต้ร่ม ต้นอะไรเนี่ย
พุดละมุดลำไย
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือน อะไรนะ
ต้นผลไม้นะ
ต้นเดือย
อ่าใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่
เนี่ยแถว แถวบ้านเรียกต้นเดือยอ่ะ
ที่มันจะมีลูกอ่ะ
เออใช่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 
ตามก่อตามต้นตามกิ่ง
ไม่ได้เป็นแบบนี้
ไปเดินไปเรื่อย อืม เอาที่สวยงาม
เขาจะสั่งสมูทตี้แบบเป็นแก้วกลับบ้านนะ
สั่งอะไรกินจ๊ะ
กินอะไรบ้างอ่ะเนี่ยเยอะแยะหมดเลยสมูทตี้เนี่ยอาหารนี่ไง
สมูทตี้ลูกนี่เอากลับบ้านได้เหรอ
แก้วเอากลับไม่ได้กินได้อย่างเดียว
สตรอเบอรี่โซดา
ซื้อกลับได้ซื้อกลับได้
signature ของเขาแต่ซื้อกลับได้ signature ถ่ายรูปสวย
อ้าวเจ้าจ๋อกินน้ำส้ม <laughs>
โอน
ถ้าไอโฟนน้ำทะเลมชอบ
ชอบชอบจริงๆเลย
กินน้ำส้มด้วยกัน
พี่จอมโจรกินน้ำส้มน้ำมะกรูด
ร้านเขาอยู่ที่ไหน
นั่นแหละ
ร้านกาแฟเนี่ยที่เรามานั่งกิน
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ตัวเมือง
ทีมังกี้
โอ้ทีมังกี้
ลิงสามตัว
ลิงสามตัว
โอ้นี่ไง
เออลิงสามตัว
ทีมังกี้
เออลิง
มังกี้หรือมังเงี้ยว
มากินกาแฟ
นี่ มากินกาแฟนี่ลิงสามตัวที่ภูเก็ต
เราสาวสองสาวไปถึงไหนแล้วเนาะ
ขึ้นเครื่องบินมากินมากิน น้ำส้ม เกินไป เชื่อไหม ค่ากับข้าว แพงกว่าค่าเครื่องบินอีก
ใช่
วันนี้
ใช่
<laughs> ใช่เนาะอืม
ค่ารถก็แพงกว่าค่าเครื่องบิน
ถูก
สรุปว่ามาเนี่ยค่าเครื่องถูกสุด
อืม เครื่องถูกสุด
ที่เหลือแพงหมด
ที่เหลือแพงหมด <laughs> เป็นไงล่ะ อืม
แน่นอนวะ
พี่มันหลอกเรา
ถ้าภาคใต้เป็นแบบนี้
ใช่
แต่ถ้าภาคเหนือไม่ไม่ไม่พี
ผัด ผัดไข่ ผัดไข่กับผักอะไรนะ
ใบเหลียง
ใบเหลียงอ่ะ
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ โคตรพ่อโคตรเมมาสีเมียงเลยปะ
ไม่ทำไมจอมันดับไป
แป้นสวยนะป้าน้อยเนาะ
จ้ะ
แป้นสวย
สวยไหม
สวยสวย
นี่แผนกนี้ทำให้
อืม
สวย printing แว่น printing
อืม
ทำไมกาแฟใช้ไม่ได้
คืนนี้นอนนี่นะจ๊ะ อืม มีสระว่ายน้ำด้วย อืม นี่ นู่นสระว่ายน้ำ มองไปก็เห็นทะเลใช่ป่ะนั่น อืม เราอยู่ไหนนี่หาดป่าตองใช่ป่ะ
ฮะ
เราอยู่ไหน
อ่าเลยหาดป่าตองมาหน่อยที่หาดอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม ไม่รู้เหมือนกัน แต่แต่อยู่ที่ภูเก็ตอะตอนเนี้ย <laughs> อืม
หาดสลาสลาอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม ที่นอน คืนเท่าไหร่
คือละหมื่นเท่าไหร่เนี่ยแหละ
โอ้ คืนละหมื่นเลยเหรอ
จ้า
ดู นี่ อือฮึอย่างหรูเลย
นี่แม่นแม่นพ่อ
คืนละหมื่น โอ้ยสาวๆทำอะไรกันนี่ ฮะ
อันนั้นอะไรอ่ะมึง
กินกินกินอาหารมา
ปลาหมึก
อืม
ปลาหมึกยัดไส้เออปลาหมึกนึ่งมะนาว
ไหนไหนล่ามันอะไร
อ๋อปลาหมึกนึ่งมะนาวมัน
ใช่
ก็เลยกลายเป็นน้ำเยอะอย่างนี้เหรอ
ใส่ช้อนหมดยัง ไม่ มันไม่ได้ให้น้ำหนูเพราะหนูเทน้ำ
ได้ต้องแช่เย็นช้อนหมดยัง
อืม ปลาหมึก
พร้อมหมดแล้วพี่
โอ
อะไรพี่มาตั้งห้าคู่
กุ้ง
เอาหนูยุ่น
หอยนางรม
อะไรอ่ะ
อยู่กับพี่น้อย
อะไรช้อนช้อน
ความช้อน
มาไกลขนาดนี้ก็ยังยังมีส้มตำอยู่เนาะ
ต้องตำขาดกันไม่ได้
อืม
ไม่เอาออกเลย
อืม
แต่ขยะแล้วเอาเอามาเอาขยะแล้วก็เอาของใส่
ดีดีในตายมันจิตจิตดีอยู่มันไม่ตามบ้าตามคำสั่งหนู
อืมปลาหมึก
ดีในตายมันยังมีสติอยู่นิดนึง
ความความความเถิบไปหายน้อยนิดนึงแล้วก็หันมานะ
อืม
เดี๋ยวดิ
อ่ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อร่อย
จับกุ้งกู
หยิบกุ้งให้พี่บ้างดิ
จำ จำกุ้ง
ปลาอะไรนะ
มันยังไม่กดเลยกูไปดีกว่า
กดแล้วอันนึงเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวดิรอเพื่อนชงเหล้าก่อน โอ้ยผิด
นี่เสียงไม่ได้
เอาไหมอ่ะเลยเราจะได้ยกพร้อมกันเร็วๆนี่ไงจะถ่ายนี่ไง
เอาสิอ่ะ เดี๋ยวรอพี่ป้อมก่อนรอพี่ป้อมไปโจรก่อนชงยังไม่เสร็จ
เอา
เขากำลังชงอยู่ชง
อ่ะ
มา
ได้ลองกินดิ
คือด้วยความที่ไม่รู้ว่าถ้าเห็นกุ้งแบบนั้นอาจจะไม่ซื้อเลยนึกว่ากุ้งใกล้สิ้นใจ อ๋อด้วยสีของกุ้ง
ก็เพิ่งมานั่นแหละเห็นพี่น้อยก็ว่าเนี่ยเนี่ย
ก็สีนั้นเลยมึง
ก็ไม่รู้ไงเพื่อนไม่เคยเห็นไง
แต่สีดำๆก็มี
เพราะนี่เป็นคนไม่ชอบไม่ใช่สัญชาติสายกินพวกอาหารทะเลนะ
แต่ที่เคยกินกินแต่ลายราคานี้แหละเจ็ดเป็นร้อยเนี่ยธรรมดา แต่ถ้าโลกเป็นสันก็ฟาดไปพันสอง กูก็เลยเดินพาลูกกูเดินหนีไป
กุ้งไง ไอเสีย
ไอเสือใต้ลองดูดิเนื้อนุ่มกว่าจันทบุรี
กินเกินตัวเดียวก็เลี่ยนเลย
จะได้ซื้อตลาดไทยอ่ะไม่อร่อยที่ดังนะ
ไม่เนี่ยไม่กินตัวเดียวนี่ก็เลี่ยนเลย
ถ้าถ้าไซส์ใหญ่เกินก็เนื้อแน่นเกินไม่อร่อย
คือเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยต้องส้มตำอะไรพวกเนี้ยจะกินได้เรื่อย ส้มตำเนี่ย เนี่ยปลาหมึกอย่างเข้าไปอีกก็ไม่ไหวแล้วเลี่ยน
อยากกินปลาหมึกนึ่งมะนาวอยู่นะแต่แต่ครึ่งกับใครอ่ะ
หั่นลงไปหั่นพี่เออพี่มุ่นหั่นยกไปให้หน่อย
อร่อย
แล้วมันหก ใครจะครึ่งกับพี่
นี่ครึ่งหรอกมันก็หั่นไปตอนแรก
ครึ่งกับเจ๊ป้อมมึงก็ได้ ไม่ปรึกษาใครแล้วเจ๊ป้อมไม่อยู่พอดี
ป้อมยังไม่กินเลย
ป้อมไม่อยู่พอดีเลย
ปลาหมึก อ้าว
กินเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นึกว่า
นี่ก็ให้ป้อมกับโจรคนละครึ่ง
ทำห้องนู้นเงียบ
แบ่งครึ่งกันนะ นี่ก็เอาหางแรกเนี่ยผัวกับเพื่อนไปแบ่งกันสองคน คนมีแค่สามตัว
ที่ชอบกินปูทางใต้ มันเป็นปูจืด
มันไม่เค็มนะ
ปูจืด
อืม เคี้ยวก้างไปอ่ะ
ไม่ชอบกินแต่
ถ้าพวกเค็มแถวบ้านเรามาจากพม่า
บอกว่ากินมากไม่ดี
โอเคมาเหรอ
เนี่ยปูเนี่ย
กุ้งตัวนี้
มามาไอ้พวกเปิดมาตรงที่นอนไป
กินไปด้วยดูสาวๆเล่นน้ำไปด้วย
เล่นบ้างให้พี่เล่นบ้างเอาให้บ้างเดี๋ยวพี่เล่นบ้าง
ขึ้นสูงหน่อยมันต่ำไป
เออตายไงตายไอ้เรื่องเรื่อง
หวานอุ้ยสวยหวาน